นายทหารนี้ได้จรลีล่วงหน้าราชัน เพื่อมาบอกข่าวว่าสมเด็จเท้าผู้จอมธานีจะเสด็จพลันวันทาฤษีตามสมควรที่กำหนดวินัย
อันอาตมะก็เต็มใจที่จะต้อนรับจอมขัน แน่โสมทัต แล้วเจ้าจงจัดรับบริพาร ส่วนโภชนาโอชาอาหาร จะให้นงครานจัดแต่งเตรียมไว้
หญิงรูปงามผู้นั้นคือใคร เป็นบุตรีของท่านพราหมณ์หรือ
นางเป็นปากกาหอม ท่านอาจารย์เชิญมาอยู่บริเวณอาสม นางจะเป็นมนุษย์เฉพาะวันเพ็ญเท่านั้น
แปลกจริง แต่ข้าเชื่อท่าน พระนางสวยกว่ายอดนารีทุกคนในโลกนี้
ข้าขอประนดน้อมศิระเกล้าและรับพร อีกขอประนมกร และจะถามพระโยคี ท่านอยู่ณไพศาลพหุการกุศลดี และท่านบ่ได้มีพยะบ้างหรืออย่างไร อันมูลพลาหาร บริบูรณ์หรือฉันใด ยุงริ้นและเหลือบไหลบ่มิกวนหรือเจ้าขา สัตว์สิงสมิงไพรบ่มิเบียนและบีทา และสิทธิพระสิทธา สุขทั่วหรือนักธรรม
ข้าอยู่ณไพศาลพหุการกุศลดี และข้าบ่ได้มีพยพานประการใด
บิดาเจ้าขา ดิฉันเตรียมเสร็จซึ่งสรรพระโภชนาจำนง อีกได้เตรียมน้ำสดสงสำหรับพระองค์ วิสุทธิราชฤชัย
ข้าแต่องค์พระนักธรรม อันตัวดิฉัน ขอพักอยู่ใกล้อาสม เพราะมาเมื่อยล้าระทม ได้ผ่อนอารมณ์ณที่สำราญเช่นนี้ คงจะพอเป็นสุขี ไม่ช้าข้านี้ ก็คงจะลากลับไป แต่หากว่าข้าอยู่ใกล้ จะรบกวนไซ ก็จะได้รีบแปลสถาน
ราชาอันพระภูบาล ก็เป็นผู้ผ่านพิภพและทรงคุ้มครอง เหตุไฉนพระองค์จะต้องเกรงข้าผู้ครองเพียงเขตอรัญพงพี อันโปรดตำบลหนนี้ อาตมะมีความปลื้มกมลพ้นไป เพราะข้า โยคีชีไพร นานๆจะได้เฝ้าพระบรมบพิตร หากกล่าวตามอำเภอจิต พระองค์สถิตยิ่งนานก็ยิ่งยินดี
โอ้โอกระไรเลย บอมิเคยนะก่อนการ พอเห็นก็ซาบซ่าน ฤดิรักบอหักหาย ยิ่งยนวนิดา รักก็ยิ่งจะร้อนคล้าย เพลิงลุงประชุมพายณอุราบลาลด พิษไหนบอมีซาม วัตถุงามสง่าหมด จนสุดจะหาพจน์ สรรเสริญเสมอใจ องค์วิศวกรรมมัน น่ะสิปั้นวัตถุไซ พอเสร็จก็เทพไทย พิสรูปสุรางเพลิน ยืนเพ่งและนั่งพิษ วรพักบ่หมางเมิน งามใดบ่งามเกิน มัทนาณโลกสาม ช้าก่อนดนูเห็นณประตูสีรำไร ดังหนึ่งจะมีใครจรจากพระอาสม อาขอถวายอันชลิองค์สุโรดม ขอให้ดนูชมวัตถุเลิศเถิดสักที
โอว่าอนาจใจ ละชไหนนะเป็นชนี้ แต่ไรก็ไม่มี มานะนึกระเหระหน ไม่เคยจะเชื่อว่า รตินั้นจะสับประดน มาสู่ณใจตน และจะต้องระทมระทวย เมื่อก่อนสิชายรัก ก็มิพักจะเออจะอวย อวดดีและอวดด้วย บอมิเคยจะลุ่มจะหลง ทั้งเคยเยาะเย้ยหยัน นรผู้ภวะพวง ว่าเขานะเขาคงจะบ่พ้นระอิดระอา ครานี้สิพบชาย วรรูปวิเศษวิสาร ใจวาบและหวามปาน หรือดินั้นจะโลดจะลอย
ฟังคำที่หล่อนบ่น ก็กมลบ่มั่นได้ ว่าคำที่พูดไซ วัตถุมุ่งณตัวเรา
โอ้นึกขึ้นมาแล้ว แล้วก็แทบจะร้องไห้ พอหมดคืนนี้ไซ ก็จะชวดและโอกาส ทำฉันใดดี นะจะให้พระทรงราช อยู่ต่อไม่ลีลาดเจรจากณที่นี้ หากว่าไม่ได้เป็น ยุวพรหมจารี คงกล้าและพาทีพระจะทูลพระภูธร ให้คงแรมอยู่อีกณประเทศนี้ก่อน และหากว่าทูลวอน พระก็อาจจะเดารู้ ว่าเรานี่ภักดี และก็คงจะเอ็นดู ตัวเราจักได้อยู่ปฏิบัติพระบาทา โออยากให้ท่านรู้ นฤดีดนูนา อยู่ก่อนเถิดราชา
ดนุเองก็เต็มใจ อยากอยู่เพื่อชมโฉม ยุวดีมณีไม
อาจอมมงกุฎเกล้า ก็กระไรพระมาบัง พุ่มไม้และทรงฟัง ว่าเจ้าของกระหม่อมฉัน ผู้บ่นดังคนเพ้อ และมะเมอประหนึ่งฝัน ไม่ควรสมเด็จทันมิกราชจะทรงยิน
ยินแล้วข้าชื่นจิต ดุจจะหล่อนและให้กิน น้ำทิพย์ที่ควรจินตนะแท้นะนงคราน
หากว่าหม่อมฉันทราบ พระเสด็จณหน้าศาล ปากคงไม่อาจหารเพราะก็ย่อมจะมีอาย อันหญิงย่อมไม่อยาก จะกระทำประดุจขาย ความรักให้แก่ชายเพราะว่าเกรงจะดูแคลน หม่อมฉันขอทูลลานรนาถบดีสวน ยิ่งอยู่คงยิ่งกวนวรบาทพระภูธร
ขอให้วนิดา กรุณาดนูก่อน อย่าเพื่อสระรอน รติรานสุไมตรี ถึงหล่อนจะมิรัก ก็จะขอกระโฉมสี ยอมให้ดนูมี ฤดิรักพระทูไป จนกว่าจะประจักษ์ สนะจิตตลอนไซ ยอมยกฤดิให้ ดนุผู้พยายาม อาโฉมัทนา ผิว่าหล่อนจะยอมตามใจพี่แล้วก็ความ สุขพี่จะพูนพี แต่หากมัทนา บอมีรักก็พี่นี้ เหมือนตกอวิจี ทุกขท่วมบรู้วาย
กระหม่อมฉันสดับคำ ดำรัสแห่งพระฤาสาย ประนดนอบประยอบกาย และกราบแทบพระบาทา ก็รสใดจะหวานแม้น สู่รสแห่งพระวาจา กระแสทราบณสวงข้าพระบาทปลื้มบ่ลืมรส และรู้สึกพระการุณยภาพแห่งพระทรงยศ จะฝังใจบ่ได้ลด หรือลืมจนณวันมอน ก็แต่ว่ากระหม่อมฉัน หรือเป็นชาวพนาดร จะเทียบชาวนครค่อน จะเสียเปรียบบ่ควรหวัง กระหม่อมฉันก็เคยทราบ สุภาษิตโบราณว่า บุรุษยามสิเนหา ก็พูดได้ละหลายลิ้น ประจบนางและพลางกอด พนอพลอดและปลอดปลิ้น และหลอกเยาวนาริน
ผิลิ้นพี่จะมีหลาย ก็ทุกลิ้นจะรุมกล่าวแสดงรักณโฉมฉาย และทุกลิ้นจะเปรยปลาย ประกาศถ้อยปฏิญญาพจีว่าจะรักยืด บ่จางจืดสิเนหา สบถให้และต่อหน้า พระจันทร์แจ่มณเวหน
พระกล่าวอ้างพระจันทร์นี้ ชรอยทีมีชอบกล
เพราะเหตุใดและหน้ามน
เพราะเดือนนั้นมิมั่นคงณข้างขึ้นสิหงายแจ่ม กระจ่างสดและกรดทรงณข้างแรมบ่เห็นองค์พระจันทร์เจ้านราตรี
ฉะนั้นขอสบถต่อ สุดาราจำรัดสี วะแววับประยับที่ นภากาศพระแพรวพราย
ก็เห็นว่ามีชอบกลและอีกแล้วพระฤาสาย เพราะเมื่อใดพระจันทร์ฉาย ก็ขับดาวละลายไป
ฉะนั้นเจ้าจะให้พี่สบถโดยสุเทพใด
ก็หากทรงประทานให้ กระหม่อมฉันณเลือกสรร จะขอให้พระสาบานณองค์เทวเทวัน พระองค์ใดก็ไม่มั่นหรือดีเท่าพระจอมเกต พระองค์ทูลกระหม่อมแก้วก็สมมติสุเทเวศ ฉะนั้นแม้พระทรงเดชดำรัสคำปฏิญญา กระหม่อมฉันก็จงรัก และภักดีและเป็นข้า ฉะไหนเล่าจะสงกา
ฉะนั้นพี่ก็ยินดี อ้าอรุณอแรมระเรื่อรุจี ประดุจมโนภิรมรตีณแรกรัก แสงอรุณวิโรจนภาประจักษ์ ชะแล่มเฉลาและโสภินักณฉันใด หญิงและชายณยามรตีอุทัย สว่างณกลางกมลละไมก็ฉันนั้น แสงอุสาสกาวพระพราวนสัน ก็เหมือนรตีพิสุทธิ์ที่อันสว่างจิต อ้าอนงคะเชิญดำเนินสนิทณข้างดนูประดุจสุมิตรมโนมาน ไปกระทั่งณฝั่งอุทกอจีรธาน และเปล่งพระจีนสัจการประกาศมั่น ต่อพระพักสุราภิรักษ์สะอัน เสด็จสถิตณเขตอรัญญนี้ไซ ว่าดนูและน้องจะเคียงคไล และครองตลอดณอายุไข บอกคลาดคลา
ศูนย์ยส่องสว่างณกลางนภา ก็พลอยสว่างณภูมิล่าและฉันใด อันพระโปรดก็จิตตะข้าก็ได้ สว่างกระจ่างและสดและใสณบัดนี้ ข้าพระบาทจะสุขสรานฤดี ก็ย่อมจะโดยพระบารมีทปกเกล้า พึ่งพระคุณกรุณยค่ำและเช้า จะปราศโศกบ่มีเศร้าหรือทุกขัง ใจจะอิ่มจะเอมเพราะเปรมปริยม และรื่นนรสระตีจีรังระรวยใจ ทูลกระหม่อมเสด็จณเทศใด ก็ข้าพระบาทจะตามทะไปพระเจ้าข้า
อ้อโสมทัตเล่าให้เราแล้วล่ะเสนี และเรามิได้มีความเดือดร้อนเท่าใดนัก เพราะเราเข้าใจว่ามัทนาบุตรีรัก ครานี้บางทีจักได้ปลื้มปราบสิ้นสาบสัน หากนางจะมีโชคโดยสมเด็จพระทรงทัน โปรดปรานนงครานนั้นก็ควรที่จะดีใจ และมาจนบัดนี้ยังคงรูปเป็นนางไซ ไม่กลายเป็นต้นไม้ไปดังเช่นที่เคยมา ตามที่ได้เล็งญาณเราทราบแล้วเป็นแน่ว่า นางนี้ไม่ใช่นาริเลวทรามสถานใด เป็นเทวธิดาจุติจากสุลาลัย และในปางก่อนไซก็เป็นราชบุตรี
พระคุณเจ้าได้เล็งญาณแล้วคงจะทราบสิ้นณเหตุซึ่งจะรำคาญ และข้าผู้รู้การก็ออกนึกวิตกอยู่ ข้าใคร่จะบอกกล่าวให้นางสาวนั้นได้รู้ แต่นึกอีกทีดูจะเป็นการอวดดีไป อันหนึ่งถึงแม้บอกก็อาจเปล่าประโยชน์ได้
จริงนาเห็นว่าไรประโยชน์เปล่ามิชอบกล ความรักเหมือนโรคาบันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคใดๆความรักเหมือนโคถึกกำลังคึกพี่ขังไว้ ก็โลดจากคอกไป บ่ยอมอยู่ณที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่งบ่หวนคิดถึงเจ็บกาย ดังนี้พยายามจะห้ามปรามนางโฉมฉาย คงมีแต่ผลร้าย และปราศจากซึ่งผลดี
สุพาง ท่านเกลี้ยวโกรธใคร
โกรธคนจันไรที่กวนโทโสสุดทน
อาราลีและน่ากลัวจะก่อเรื่องระคายนา พระนางคงจะใช้มา และสืบเรื่องพระภูมิ
เสด็จกลับนครหลวงก็สัปดาหะแล้วนี่ ประทับแรมณสวนสีบอกกับคืนนิเวศใน จะไม่ให้มเหสีระแวงนั้นฉไหนได้ พระได้นางณป่าใหญ่และพากลับณธานี
ดิฉันเห็นมเหสีถ้าทรงทราบและหึงหวง
พระนางเธอก็โทสา คติมักจะครอบดวง หะไทยอยู่และใครท้วงหรือธรรมักจะยิ่งใหญ่
ดิฉันนึกก็สงสาร สุนงครานพระองค์ใหม่ พอเรียบร้อยและดูไม่ พระโอษฐ์จัดถนัดเถียง ดิฉันมาและรับใช้ สนิทแล้วก็เห็นเนียง ประเสริฐแท้และควรเคียง พระองค์ผู้ประเสริฐชาย
เพราะเหตุนั้นสิฉันจึงคันหนึ่งอยู่มิรู้วาย บุรุษควรจะมุ่งหมายมโนแต่ในยอดหญิง วิไลโฉมและมีใจ วิสุทธิ์ใสสะอาดยิ่ง ฉะนั้นควรจะรักจริงและชีวิตมิเปล่าเปลือง
ตั้งแต่พิเศษและอภิรม รติแนบณโฉมตรู ใจพี่ประหนึ่งระมะนิอยู่ณพิภพสุราลัย
อาทูลกระหม่อมปิยมหา สุรราชสามี ข้าบาทบำเรอพระบัทสี แล้วก็ยังมิเพียงพอ อยากมีกำลังพิริยะอีก ภาลไซจะได้ก่อ การอื่นบำเรอพระบาทต่อ บ่มีให้ระคายเคือง
อ้าน้องสิเป็นสุปริยหญิง ยุวมิ่งและขวัญเมือง ใจพี่ก็มียศประเทือง เพราะว่าคู่วัตถุขวัญ
สุขใดจะเปรียบปรมสุข ปริยนี้บ่มีเหมือน
เพื่อนใดจะมีประดุจจะเพื่อน ฤดิร่วมสิเนหา
พระนดยุคนบาป นรนาถราชา หม่อมฉันสดับวาทระบือสนั่นไป ถึงในนิเวศว่า พระนรินทราชไซ เสด็จณถิ่นไพรพระสนุกสนานนัก ก็คอยจะเฝ้าองค์วรภูมิทรงศักดิ์ หลายวันพระยังพักณพระมาลกาคาร ครั้นว่าจะรออยู่ก็จะดูมิเข้าการ จะเสียและสามานดุจจะขาดสุภักดี
กระไรนะแดกดันและประชดนะจันทีเธอเป็นมเหสีและก็ควรจะอยู่วัง ไม่ควรจะด่วนมาและอุวาทะเสียงดัง ดุดื้อจะมีหวังสู่ประโยชน์ณฐานใด ก็ตามประเพณีพระบิดาประสาทให้ มาเพื่อประพันธ์ไมตรีระหว่างประเทศสอง แล้วฉันก็ตั้งใจทนุนางและยกย่อง ก็คงจะคู่ครองบ่มีเริดมีร้างกัน
มีราชมีร้างจริงละสิจึงกระหม่อมฉันนั่งแกล่วนวังจันทร์บ่มิเห็นเสด็จไป
อันว่าดนูนี้ หรือจะยึดพระจุมพล พระอยากเสด็จดล ก็บอกเคยจะขืนขัด
ดนูก็รู้ว่าพระสิโปรดนั้นแน่ชัด เหตุว่านรีรัตน์บ่มิมีจะขัดขืน หญิงใดมีตัวแล้วก็ผัวบ่รักยืน ฉะนั้นบอกขัดขืนและประจบสิผัวรัก ดนูสิเป็นลูกวรราชทรงศักดิ์ ถือยศบ่รู้จักจะประจบประแจงดี ที่ไหนจะสู้เยาวสุดาพระโยคี
อ่ะอย่านะจันทีว่าจะเธอนะเกินไป
พระองค์จะตรัสห้ามวรเทวิธรรมไม นางเป็นสุดาไทยอธิราชราชัน ถึงหากจะตรัสด่าก็บ่เจ็บกระหม่อมฉัน เพราะองค์พระทรงทันกรุณาก็พอใจ พระนางจะกริ้วกราด ก็ไม่ถึงกับบรรลัย โดยบารมีไทยสิริร่มและเกษา
ถึงฉันจะไร้ซึ่งพระมหากรุณา ก็ยังไม่ชั่วช้าและบ่หมดนะอย่างอาย พระองค์ทรงฤทธิ์จะผิดอย่างไร พระองค์เป็นใหญ่เหนือผู้เหนือคน ถึงจะรับนางใดๆจากกลางอรัญไพศาล มายกมาย่องก็ต้องจำทนเพราะข้าเป็นคนอาภัพอัปรี
เธอก็มีศักดิ์ใหญ่พูดหยาบนักนั่นนางจันที เธอควรยึดมั่นฉันเป็นสามีและไม่ควรที่กล่าวถ้อยหยาบช้า ฉันขอบอกให้เธอจงเข้าใจ ว่ามัทนา ก็เป็นนารีศรีสุชาดาไม่หย่อนไปกว่าลูกเท้ามคต หล่อนควรเป็นคู่เคียงตัวฉันอยู่สมศักดิ์สมยศ เธออย่าพูดมากไม่อยากฟังพจน์ ถึงเท้ามคตจะไม่พอใจ มคธราชากับพระบิดาสิทธิท่านชอบกัน จึงได้ตกลงสององค์กล่าวมั่นตัวเธอกับฉันไว้แต่ยังเยาว์
หม่อมฉันเข้าใจว่าทรงเลี้ยงไว้ก็เพราะจำเป็น
ตามใจเถิดหนาถ้าเธอคิดเช่นนั้นก็อาจเป็นเช่นเธอเข้าใจ
ช้าฉาอาราลี อีอัปรีอีตัวการ ระไรละเหิมหานบ่ไม่รู้สำนึกตัว อีโสพี่นีดีแต่ประจบตำออยผัว แน่มึงนั่งเอาหัวบ่ไม่มีแล้วรู้ไหม พระผัวก็มัวหลงและพะวงอีชาวไพร บ่นึกว่ากูไซสีสุดามคตราช พี่กูจะใช้คนจะได้อย่างชนกนาฏ และทูลคดีกาดหรือว่าไทยจะดูได้
พระนางพิโรธพริ้ว นะก็ควรจะมากมาย และเหตุก็แรงร้าย จะมิทรงพิโรธหรือ